สวัสดีค่ะทุกคน Onsezwie มาแล้ว วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเล่นเกม Hell Maiden กันนะคะ เพื่อนๆ เกมนี้เป็นเกมแนว Roguelike Survival นะคะ ไปดูกันว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ มาถึง <laughs> ลอยน้ำมาก่อนเลยอะ <laughs> อันนี้คือตัวละครของเราปะ อุ๊ย น่าจะใช่ด้วยนะคะ คือพอดูตัวละครใกล้ๆอ่ะ มันเป็นเหมือนบิตพิกเซลเพื่อนๆ แต่ว่าพอมองแบบว่ามุมไกลๆนะ ก็ภาพสวยดีนะคะ แล้วก็จะมีเหล่าตัวละครนะคะ มาน่ารักๆให้เราดูตัวใหญ่ๆ ระหว่างช่วงที่เขาสนทนาแบบนี้เลยนะคะ เฮ้ย ดูเจ๋งดีอ่ะ เราก็ได้เจอกับสาวน้อยคนนี้นะคะ แล้วก็พูดคุยเรื่องราวต่างๆ ก่อนที่เราจะออกไปผจญภัยกัน เอาล่ะ ไปแล้ว อะไร <laughs> เดี๋ยว เขายังไม่ให้เราไปอย่างนั้นเหรอ? บอกช้าเกินไปแล้ว เราก็ออกมาลุยเรียบร้อยแล้วนะคะ โอ้ ดูเหมือนเราจะเห็นอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้มีอยู่จริง หรืออาจจะเป็นอะไรที่ไม่ดีนะคะ ดูสิ คนที่คอยเตือนนี่ก็ตามเราไม่ทันเลยนะคะ เข้ามาอีกโลกหนึ่งแล้วล่ะ ผ่านประตูวาร์ปเข้ามานะคะ มีแต่ซากปรักหักพังอะ เซอร์เคิลแรก โอ้ มุมมองแบบนี้มันเป็นอะไรที่ คุ้นคุ้นตา เอาล่ะ เฮ้ย แล้วนี่มันอะไรอ่ะ โอ้ เจ้าตัวที่เป็นเงาเงาอ่ะ เพื่อนๆ เขาบอกว่าอันเนี้ยให้ของขวัญเราด้วย เราก็เก็บมาแล้วนะคะ ปึ๊บ น่าจะมีพลังวิเศษอะไรบางอย่างหรือเปล่า หรือว่าเราจะถูกหลอกล่อมาที่ดินแดนแห่งนี้ โอ้ มันเป็นเหมือนไอ้นี่เลยนะ แบบว่า ตัวที่แบบว่าเป็นจอมมาร เป็น อีวิล กับตัว แองเจิล อะไรอย่างเงี้ย <laughs> คนนั้นก็ ก็อยากจะเตือนเราแต่ว่าเตือนไม่ทันนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาจะแนะนำนะคะว่ารายละเอียดต่างๆของ interface เนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ มุมซ้ายบนเนี่ยก็จะมี spell ไอ้สีแดงๆหมุนๆนั่น เป็นเหมือนกับว่าเราสามารถร่ายเวทมนต์ได้ แล้วก็จะมี Dash Charger นะคะ ก็คือสามารถกด dash ได้สองครั้งติดนั่นเองนะคะ แล้วก็มีเลือดของเราให้ดู ตอนนี้มี หนึ่งพัน เต็ม หนึ่งพัน กันเลย แล้วก็ด้านบนตรงกลางนะคะ จะเป็นเวลา แล้วก็ขวามือบนนะคะ จะเป็น minimap ด้านล่างนี่จะเป็นการ์ดที่อยู่ในมือของเรา โอ้ เป็น roguelite แบบแนวระบบการ์ดอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย แล้วอันนี้คือต้องตีเองปะ โอ้ ไม่ต้องไม่ต้อง คือมันจะเป็นตีแบบอัตโนมัติเพื่อนๆ โอ้ หมุนได้นะ คือแบบทิศทางการโจมตีนะคะ โอ้ย ต้องสู้กับไอ้เจ้าหนอนเนี่ยนะ ปุ๊บปิ๊บ ปุ๊บปิ๊บ ก็จะเป็นการเล่นนะคะ สไตล์เกม roguelite เลยเพื่อนๆ โอ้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 แย่แล้วแย่แล้วหนีไม่ทัน ก็คือเราจะต้องจัดการกับเจ้าพวก monster ที่โผล่มานะคะ แล้วก็เก็บไอ้ลูกวิญญาณสีฟ้าๆนั่น แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นตีแบบนี้นะ แต่ว่าต้องหมุนทิศทางการต่อสู้เองนะคะ แล้วก็สามารถกดใช้การ์ดพลังได้ นี่มี deck การ์ดให้เลือกเพิ่มเติมอีกแล้วนะคะ มีบอกด้วยนะคะว่าแต่ละจุดของการ์ดเนี่ย เออ มันบ่งบอกถึงอะไรนะ ด้านบนนะคะจะมีเลเวลของการ์ดบอกนะคะ แล้วก็จะมีสีของการ์ดนะคะ เพื่อที่จะดูประเภทของการโจมตี แล้วก็จะเป็นประเภทของการโจมตีปะ เออ น่าจะใช่ อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ แล้วก็จะมีด้านล่างนะคะ ที่จะบอกว่าการ์ดของเราเนี่ยทำอะไรได้บ้างนั่นเอง โอเค ต่อ แล้วก็จะมี boost การ์ดได้ มีเอฟเฟกต์การ์ด แล้วก็มี นี่ไง นี่ไง ที่ประเภทของการ ประเภทของการ์ดที่สีแตกต่างกันอ่ะ เพื่อนๆ boost การ์ดอ่ะ เออ มันจะมีบอกนะคะ เป็นเอฟเฟกต์การ์ด หรือว่า space card หรือว่าจะเป็น miracle card curse card อะไรแบบนี้ โอ้ ก็จะเป็นประเภทการโจมตีนั่นเองนะ ดูซิว่าเราจะเลือกอะไรดี อยากได้การ์ดโจมตีอ่ะ นี่ increase damage แต่ก็จริงๆแล้วอยากได้ skill ใหม่มากกว่า โอ้ การ์ดนี้ดูน่ากลัว <laughs> น่ากลัวดีชอบ เดี๋ยวก่อนนะ เอาอันนี้ดีไหม แล้วมันเป็นแบบสัญลักษณ์รูประเบิดด้วย เออ มันจะเป็นแบบระเบิด รอบตัวปะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองกดการ์ดข้างล่างอะ ไม่รู้ว่ามันกดยังไง ตอนนี้เราใช้จอยเล่นนะคะเพื่อนๆ ก็ต้องหมุน หมุนทิศทาง <laughs> โอ้โอ้โอ้มีบอส ไม่ใช่บอส มันจะเป็น monster อีกกลุ่มนึงมาแล้ว ซึ่งมันโหด เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะว่า การ์ดที่เราเลือกมาเนี่ย เขาเรียกอะไร เวลากด skill เนี่ยมันกดยังไง เฮ้ย มีการ์ดที่เหมือนกันนะคะ ก็จะสามารถเพิ่มระดับของการ์ดได้ใช่ป่ะ อ่า เอาดิ เอาการ์ดเดิม นี่เลย Flare Up เนี่ย อ๋อ มันไม่ใช่ skill ใหม่ แต่ว่ามันจะเป็นแบบว่าทำให้เกิดการระเบิดขึ้น เดี๋ยวก่อน เราจะเลือกยังไง เดี๋ยวก่อนนะ เราค่อยๆ เออ แบบนี้ ได้แล้ว รวมกัน เป็นระดับสอง อ่า ใช้ได้เลย เดี๋ยวจะไปจัดการไอ้ตัวบินบินนั่นก่อน ยุ่งจริงๆเลย โอ๊ย อยากได้ skill ที่มันแบบว่าเป็น barrier รอบตัวอะไรอย่างงี้จังเลย ปึ๊บ อู้ และอันนี้คืออะไร Weapon Card โอ้ นี่ไงที่อยากได้เพื่อนๆ เป็นการ์ดที่ช่วยเพิ่มการโจมตีนะคะ คือแบบว่าอันนี้มันจะเป็นโจมตีด้วยไอ้ขนนกยูงนี่ใช่ไหม มันเป็นทิศทางเดียว เออ ทีเนี้ยเราจะได้โจมตีแบบอื่นบ้างนะคะ อันนี้เขาก็ให้ดูรายละเอียดต่างๆเหมือนกันนะ มันจะมีบอกแบบของการ์ดนะคะ เราอยากได้อันที่มันโจมตีรอบตัว อันแรกเป็นโจมตีด้วย fireball ใช่ป่ะ อันที่สองเป็นใช่ไหม สัญลักษณ์แบบนี้ เฮ้ย อันนี้เป็นโจมตีด้วยหนาม เราเลือกอันกลางแล้ว แต่จริงๆอันสีทองมันน่าจะดีกว่าป่ะ ใช่ไหม ขอบทองมันน่าจะสุดยอดกว่า เอ้ย เราเอาขอบทองแล้วกัน เราเปลี่ยนใจ ปึ๊บ โอเค ใส่มาเลย เอาล่ะ โอ้ นั่นไง โจมตีด้วยหนามแบบนั้นคือไม่ต้องเล็งไง ไอ้อย่างเงี้ยมันคือต้องเล็ง อุ๊ย ไอ้หลังคานี่มันคืออะไร โอ้ เติมเลือดนั่นเองนะคะ เป็นไอเทมเติมเลือด อ๋อ ไอ้การ์ดข้างล่างคือไม่ต้องกดใช้ มันเป็นแบบประมาณว่าให้เรารู้ว่าเรามีการ์ด อ่า การโจมตีอะไรอยู่ในมือบ้างนั่นเอง ตอนนี้ level up อีกแล้ว ให้เราเลือกอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ เพิ่ม damage ดิ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่ จัดการกับเจ้าบอสตัวนี้ก่อน มา แล้วก็ตีแล้วถอย ตีแล้วถอยไปเรื่อยๆ <laughs> ฉันจะเอาอะไรไปสู้กับนายล่ะ อาวุธของฉันมีแค่นี้ นี่แน่ นี่นกยุง ขนนกยุงปิ้วๆ มา มา ไอ้เจ้าพวกหนอนนี่ยั่วเยี้ยจริงๆเลย แย่ละ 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 ตัว ตัวโหดๆมันเริ่มมากันเยอะแล้ว บอสก็ยังไม่ตายเลย เอามา ดูสิ เลือดก็ลดลงไปตั้งเยอะแล้วนะคะ มีเกมแบบนี้เล่นเพลินจริง <chuckles> คือเราชอบ <laughs> ถึงแม้ว่าจะหนีแบบเอาเป็นเอาตายขนาดนี้ <laughs> โอ๊ย เลือดอยู่ไหน ไอ้ข้างบนน่ะมันมี มันมีไอ้เนี่ย โอ้โหสลามก็มาอีกแล้ว โอ้ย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 ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่าง ข้างล่างมีเวท ข้างล่างมีเวท เวทจ้าเวท เวท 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 โอ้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 อะไรอ่ะ กูแอเรีย แต่ว่า <laughs> มันไม่ใช่เติมเลือดไง ตอนนี้บอสก็ ไอ้นี่ เอาไว้นี่ ไอ้เขียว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  เพิ่ม speed เพิ่ม speed เพิ่ม speed เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เร็ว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 หล่นลงมา อืม เพิ่ม dash เหรอ ไม่ใช่เพิ่ม speed ด้วย ใจร้ายมากเลย <laughs> อุ้ย อะไรไอ้หนอนบุ้ง ไอ้หนอนบุ้งมันพุ่งชาร์จอีกต่างหาก นี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วจุดเติมเลือด จุดเติมเลือด มาดี มาเลย มันเพิ่ม max เอช พี เฉยๆปะ <laughs> เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันเพิ่ม max เอช พี เฉยๆ มันไม่เพิ่ม เอช พี ให้เรา ฉันเสียใจสุดๆ มันมีฟื้นฟูเลือดบ้างไหมเนี่ย Increase Projectile ดีกว่า เพราะว่าเรามี ไอ้ skill ที่เป็นหนามพุ่งๆนะคะ แล้วถ้า Increase Projectile นี่มันจะเพิ่มหนามไหม เฮ้ย มันก็ไม่ได้เป็น skill ที่ยิงจากตัวเราไปดิ มันเหมือนเป็นไล่เวทปะ เอาอะไรดี Increase Weapon Attack Duration โจมตีเร็วมากขึ้นใช่ป่ะ อืม ก็ไม่ได้ อะไรดี อะไรดี อันสุดท้าย อุ๊ย แต่ว่าสีมันสีฟ้า อันนี้มันสีแดง สีแดงน่าจะดีกว่าหรือเปล่า แต่สีฟ้าก็ดี เอาโจมตีก็แล้วกัน มา ตีแรงไว้ก่อน อี เอ็กซ์ พี เพียบเลย เม็ด อี เอ็กซ์ พี เพียบเลย อุ้ยเพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว เพิ่มความเร็ว อ๋อ ไอ้ตรงเนี้ยมันต้องอยู่ ยืนอยู่ให้ได้นานที่สุด มันถึงจะหล่น ไอ้ตรงศาลา แล้วคือเรายืนไม่ได้ไงตอนนี้ ถ้วยอะไรอะ ถ้วยอะไรอะ <laughs> level up มาก่อนนะคะ โอ้ ตอนนี้จะเลือกไอ้นี่ได้แล้ว ชาม เลือกไอ้นี่ เลือด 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 แล้วก่อน เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ เอ้ย จัดการบอสได้แล้ว แต่ว่าเราเก็บเติมเลือดไม่ได้ จะต้องไปเอาหีบ เผื่อมีของเติมเลือดในหีบนั่น โอ้เยอะเหลือเกิน โอ้ยนั่นไง เติมเลือด ถึงไหมเดินถึงไหมเดินถึงไหมแดดที่แดดแดดเออ แดดไป <laughs> มีแดดแต่ไม่ใช้แดด เดี๋ยวก่อน เอาไอ้การ์ดนี่ก่อน เพิ่ม เพิ่มอีกกึกหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่งเลเวล มันยังไม่เพิ่มใช่ป่ะ เอ้ย เจอเติมเลือดอีกแล้ว ข้างล่าง ข้างล่าง และตอนนี้นะคะ ก็มี skill มาให้เราเลือกอีกแล้ว เพิ่ม size Attack size ไหม เออ จะได้ตีแบบได้เยอะขึ้น คือ barrier เขาเรียกอะไร area ในการโจมตีมันจะเพิ่มมากขึ้น เติมเลือด อันนี้ไม่ใช่เหรอ เราเป็นรูปหัวใจแล้วเป็นแฉกๆ นึกว่าเติมเลือดไม่ใช่ แต่ว่าเป็น spell นะคะ เป็นการร่ายมนต์ เลือก เลื่อน เลือกได้เหรอ เราร่ายยังไง เขาบอกกด Y ฉันก็ โอ้โอ้แย่แล้วแย่แล้วไปดัดลงกลุ่มนั้น นี่ไงกดได้แล้ว มาแล้วร่ายมนต์จะเป็นยังไง โอ้มี cutscene ด้วย สวยชวิง โอ้โห เป็นเม็ดเวทมนต์ไฟ โอ้โห บึ้มทั้งฉาก เดี๋ยว บึ้มแล้ว ได้อีก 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 แดด เอ้ย เพิ่มเลือดนิดนึง ข้างล่าง ข้างล่างเจออีกแล้ว ปึ๊บ โอ้โห เก็บ อี เอ็กซ์ พี ก่อนนะคะ เพียบเลย เอาอะไรดีตอนนี้ First Strike หรือว่าเอาไอ้นี่ดีกว่า ตีแรงๆ Charm of Power ดีกว่า ปึ๊บ โอ้ มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เลือกการ์ดกันอีกแล้วนะคะ เอาอะไรดี Mighty Strike เพิ่ม cri ดีไหม หรือ Attack Speed เพิ่ม Attack Speed เพิ่มก็ดี Attack Speed ดีกว่า คิวมาอีกแล้ว เอาล่ะ ร่ายมนต์ ฟูฮ่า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 เก็บอีกพีเก็บอีกพีมาอีกแล้ว Charm เอา Charm of Power ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ บอสมาอีกแล้ว บอสนายน่ะ เราแย่แล้วสิ เราออกจากวงนี้ไม่ได้ใช่ไหม เลือดก็เหลืออยู่แค่นี้กระปิกกระปิ้วมากเลยนะคะอู้ Hand Management คืออะไร เอาอะไรเพิ่มดี Spell Fireball หรือว่า Lightning Bolt Lightning Bolt ดีกว่า สายฟ้า เฮ้ย แต่ว่าอันนี้ เนี่ยที่อยากได้ เขาบอกว่าจะมีไอ้ลูกๆอะ spear สองลูกรอบตัวเรา เฮ้ย อันนี้ก็น่าสนใจ มันจะได้แบบว่าสะท้อนออกไป นี่ แบบนี้ โอ้ อย่างนี้ใช้ได้ ไอ้นี้แหละที่อยากได้ ชอบเลย บอส นายน่ะ โอ้ยโอ้ย เยอะ ทำไมเราออกไม่ได้เหรอตรงเนี้ย เอ้ย ออกไม่ได้จริงด้วย แย่ละ แบตก็หมด โอ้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 ย <laughs> ดูแมปดิ มีอะไรอยู่ใกล้ๆที่เราพอจะเก็บได้บ้างวะ เอ้ย นี่ไง เพิ่มโจมตีอย่างนั้นเหรอ อุ้ยมันเยอะอะ โอ้ย มันเยอะไปหมดแล้ว ไอ้ลูกบอลนี่มันเบามากเลยอะเธอ หรือว่าเราเดินเร็วเกินไปจนกระทั่งลูกบอลเนี่ยมันไม่ได้ โดนกับใครเลย เอาล่ะ มาต่อ ตอนนี้นะคะ เราจะเอาเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มดี มารี defense ป้องกันเหรอ ดีไหม หรือว่าเอา ความเร็วในการโจมตีเพิ่มขึ้น ความเร็วในการโจมตีเพิ่มดีกว่า เรารู้สึกว่าเราตีไม่ตายเลย เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วย เอ้ย เร็วแล้ว โอ้โห เดินไปชนกับเขาเองอีก เธอเราเลยอยู่ห้าสิบสอง แต่ตอนนี้เราเดินเร็วมากแล้วนะ เดี๋ยว เดินเร็วแป๊บเดียว ช้าอีกแล้ว เก็บ อี เอ็กซ์ พี ดีกว่า อุ้ย พวกหนอนพวกนี้ ยัวเยีย ยัวเยีย ไอตัวกากอยก็มา มาอะไรกันเยอะแยะไปหมด ขอพลังโจมตีเพิ่มอีกสักนิดหนึ่งสิ เอาอะไรดี ทำให้ศัตรูติดไฟไหม้ ถ้าเกิดถูกโจมตีดีไหม เอาดี มา เผื่อว่าเราตีโดนนิดนึง เขาจะได้แบบฟู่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 ร่วงไปเองอะไรอย่างงี้ โอ้ย มันมากันเยอะอีกแล้ว <laughs> ห้าสิบสอง ห้าสิบสองของเรา โห อุ้ยเติมเลือดอยู่ข้างบน ใช่ป่ะ สีชมพู ใครเห็นว่าเมื่อกี้แวบๆ ด้านบนอ่ะ ด้านบนซ้ายอ่ะ เอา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  นั่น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  อันนี้ไม่ใช่เติมเลือดแต่ว่าเป็น อย่างอื่นนะคะ เอา burn damage เพิ่มดีกว่า หรือว่าเดินเร็วเพิ่มดี เออ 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 เดินเร็ว เดินเร็ว เอาเดินเร็วก่อนตอนนี้ เดินหลบหนีใครเขาไม่ทันแล้ว <laughs> skill ก็ยังไม่มาเลย ulti อะ ulti อะ เออ จริงๆ เราคงจะเดินเร็วเกินไปจริงๆ เนื่องจากว่า กลัวหนีตายนะคะ ไอ้ลูกฟ้าๆที่มันอยู่รอบตัวเราอะ มันเลยไม่ทำ damage กับศัตรูเท่าไหร่ โอ้ย เกือบไปแล้ว เมื่อกี้เราเกือบตายแล้ว เลือก skill อีก Increase Attack Size มันจะต้องมีแบบไอ้การ์ดที่มันคู่กันอะไรด้วยใช่ป่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้นะคะ ก็เลือกไปก่อน อันนี้ Increase Attack Size มันจะทำให้วงใหญ่ขึ้นปะอุ้ยแย่แล้วแย่แล้วติดติดติดพื้น <laughs> อุ้ยเลือดเราเพิ่มขึ้นไปปึ๊ดนึงตั้งแต่เมื่อไหร่ นี่ไง เก็บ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 เย้ ulti ได้แล้วจ้า มาเลยขนนกยูง ไฟฟู่ พรึบพรึบไฟพรึบพรึบ ไฟพรึบพรึบ มาดีมาดี บอสใกล้ตายแล้ว เราก็ใกล้แล้วเหมือนกัน อย่าไปกลัว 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 กลัวแต่ไอ้กากอยข้างหน้านี่แหละ โอ้ยโอ้ย อุ้ย ไอ้ลูกไฟกากอยเนี่ย มันร้าย มันร้าย คือบอสใกล้จะร่วงแล้ว แต่ว่าเรากลัวเราจะ ร่วงไปก่อนด้วยลูกไฟกากอยนะคะ เอ้ย มีเติมเลือดบ้างไหม ไอ้พวกหลังคาพวกนั้นน่ะ หลังคาศาลา อ้าหายกะจะรอให้บอสมา แต่ว่าก็ร่วงไปซะก่อนนะคะ เสียใจจริงๆ เอาล่ะ ก็เป็นเกมแนว แอคชั่น RPG ภาพที่แบบจะเป็นอนิเมะแนวแบบเก่าๆนิดนึงนะคะ เป็นแบบคลาสสิกคลาสสิกนิดนึงเพื่อนๆ ก็เล่นสนุกดี แต่ก็ต้อง แบบว่าเล่นไปเรื่อยๆ จะได้รู้ว่าการ์ดไหนมันแบบว่าคู่กับการ์ดไหนอะไรยังไงกันอีกทีนึงนะคะ อืม ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลดเกมนี้มาลองเล่นกันได้นะคะ มีให้ดาวน์โหลดนะคะ ลองเล่นกันใน Steam นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปของเรานะคะ ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวมีเกมไหนน่าสนุกนะคะ เพื่อนๆก็จะเอามาฝากเพื่อนๆกันอีกนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกที่สนับสนุนช่องเรามาตลอดด้วยนะคะ แล้วก็ทุกคนที่แวะเข้ามาดูคลิปของเราด้วย เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย